คุณยายนี่คุณยายเฉยมาด้วยนะครับหอบใหญ่เลยนะปิ้งปลาตำทมตำเสร็จแล้วพักเที่ยงกินข้าเที่ยงกันครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆน,น้าๆเอฟซี FC ช่องวิถีพื้นบ้านเดลิเวอรีนะครับพบกับผมช่างระเดชนะวันนี้ช่างระเดชเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นที่สุดเลยครับจะมาทํากิจกรรมหนึ่งอย่างซึ่งเป็นการทําครั้งแรกในชีวิตเลยเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าพวกเราเนี่ยยกขบวนกันมาทําอะไรปะวันนี้ยกครอบครัวกันมาเกี่ยวข้าวแบบโบราณน,นะครับเดี๋ยว สาวน้องคายกำลังตั้งล่มเผื่อเด็กๆร้อนจะได้มานั่งพักนะเปียวเนี่ยเป็นมือโปรเลยใช่ไหมเรื่องเกี่ยวข้าวใช่ไหมเปียวบอกว่าอยู่น้องคายทำอะไรกินนะเมื่อก่อนเกี่ยวข้าวเออแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวเองหรอกดูเข้ามาใช่ไหม,ไม,ามาแล้วก็คิดมั่นใจเอาเองว่าตัวเองจะเก่งใช่ไหมใช่อ่ะวันนี้เป็นวิถีแบบช่างเดชน้ําตาซึมๆหน่อยๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อยากทํามานานมากๆแล้วครับแลวยังไม่เคยเลยวันนี้ได้โอกาสและนี่ ลงแขกเกี่ยวข้าวนี่ดูดูดูดนี่หมวกส้มนี่คุณยายนี่คุณยายเฉยมาด้วยนะครับแล้วก็ครอบครัวช่างอเด็ดนะตัวเล็กตัวน้อยนุย่นนโอมแล้วก็แฟนช่างอเด็ดอยู่ตรงนู้นแล้วก็แม่แม่แฟนแล้วก็ฝั่งนู้นครับพ่านมิตรนะวันนี้มากันเยอะครับลงแขกเกี่ยวข้าวแบบโบราณสมัยนี้นี่จะเกี่ยวนี่เขาจะใช้รถกันหมดแล้วนะยาย เออใช้คนไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะแต่ว่าเรายังพามาดูแบบวิถีดั้งเดิมวิถีโบราณนะยาย <Yeah. S 1> พราะว่านาเน,นี้ยต้องขอบคุณอาของพี่โลดเขาก่อนนะว่าเขาให้เรามาเกี่ยวเอาได้านานี้อยู่ที่หนองดุกนะครับเนี่ยทุกคนดูหนองดุกที่เรามาวางอว,งวนกันช่วงน้าหลากอะ่ะมาปักเบ็ดอยู่านาเนี่ยเยอะครับหลายๆคลิปเลยแล้วก็ อาพิโรธนเนี่ยก็ทานาไว้แต่ว่าปีนี้น้ํามันเยอะเกินครับมันท่วมหลายรอบมากๆแล้วข้าวเนี่ยก็ขึ้นแบบห่างๆไม่เป็นกระจุกไม่เป็นกอ่ออาเขาก็เลยว่าถ้าเอารถลงเกี่ยวมันก็จะไม่คุ้มครับเขาก็เลยคิดว่าจะทิ้งอันนี้ช่างเดชรู้ก็เลยขออาเขาว่าอยากทําคลิปเกี่ยวข้าวทําคลิปอาเกี่ยวข้าววิถีโบราณน,น่ะก็เลยขอเข้ามาเขาว่ามาเลยนี่แล้วเดี๋ยว พี่โรดเขาจะตามมาด้วยนะเดี๋ยวดูว่าพี่โรดก็ติดงานวันนี้เดี๋ยวเขาจะตามมาเล่นอยู่เรามาเกี่ยวข้าวกันครับทุกคนอ่ะนี่นายพานพอได้กำแล้วทํายังไงนี่พานมิดคนสุรินนะดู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 ดดอ่เกี่ยวกำแล้วเราก็ต้องทํากอแบบนี้เหรอ,อแล้วเราก็วางไว้ใช่ไหม,มนี่ครับ ไอ้พานสมัยก่อนทําอะไรกินนะไอ้พานนะเนอะเออเกี่ยวข้าวแหละเอาหนะ้โอมได้เท่าไหร่สองพวงอเ,เออเดี๋ยวช่างเดชพาถ่ายบรรยากาศนาซะก,ก่อนครับนี่แล้วเดี๋ยวจะช่วยกันเกี่ยวส <c oughs> าวลองไข่โอ้โดูเขียวสาวลองไข่นะ <c oughs> นอันนี้เคียวอะไรเนี่ยเกียวยาวเคียวยาวเหรอ เอาดูดิพอเราได้กำหนึงแบบนี้เนี่ยเราก็จะมัดให้มันเป็นพวงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็นี่ามารวมกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บขึ้นกลับบ้านครับแบบนี้ ภาษาชาวนาเขาเรียกอะไรในพนันลงแขกหรือเปล่าลงแขกก็ปัจจุบันหาไม่มีแล้วเนาะปัจจุันไม่มีแล้วเขาใช้รถเกี่ยวมันจะง่ายครับเนอะเดี๋ยวนี้เนี่ยดูในพันเนี่ยไม่ธรรมะธรรมแงครับ <c oughs> ส่วนหนึ่งช่างเลดก็อยากพาลูกๆมาเรียนรู้ด้วยครับเอาเอาเลย นี่ครับได้แบบนี้แล้วเราทำไงเปียวมัดค่ะมัดกรรมนะ เรียบร้อยแล้ววิธีชาวนาหัวเปียกหมดแล้วทําไมตอนลงลงเองทําไมตอนขึ้นต้องอุ้มอ่ะฮะ,ะอะมาแล้วมาแล้วหอบใหญ่เลยน้ําหมดกินครับให้เปียวไปเอาน้ํามาพี่โลดมาแล้วนะเสื้อส้มนุนครับจะของนาน ตอนนี้อยู่ในช่วงพักอยู่พักกินน้ำครับลงกันอีกพักหนึ่งครับนี่กระจายกระจายจุดกันจะไปอยู่จุดที่ข้าวหนาๆนะครับมัน ไม่ได้หนาทุกจุดเนี่ยคุณยายอยู่ฝั่งนีล้ลวงข้าวเลื้องอลัมเลยครับตรงนี้หนาหน่อยเปรียวกับแม็กอยู่ฝั่งนู้นอ่ะไปครับไปช่วยกันอีกพักนึง เที่ยงแล้วนะสาวน้องคายก็ออกล่าหามมะละกอเข้าอีกแล้วนะ <c oughs> อ่ะ <c oughs> เอาไปทําอะไรนี่ส้มตำเมนูหลักขาดไม่ได้เนาะ <c oughs> อ่ะไปไปทำส้มตำกัน <c oughs> มามาส้มตำปลาย่างด้วยกันนะปเปรี้ยว มาครับทุกคนปิ้งปลาตำส้มตำเสร็จแล้วพักเที่ยงกินข้าวเที่ยงกันครับเด็กๆก็วิ่งเล่นแล้วนี่เดี๋ยวช่วงบ่ายจะอ,อีกสักพักหนึ่งนะไม่หนนโนนคุณยายอยู่นู้นนั่งคนเดียวอยู่นู้นบ้านนี้เป็นบ้านสวนอาพิโรธเขานะมาอาศัยเขาหลบแดดพักผ่อนกินข้าวเที่ยงกันอยู่นี่ครับนี่นี่นี่กับข้าวเราก็หลากหลายนะวันนี้น้ำพริกปลาลหผักลวกส้มตำปลาย่าง ตำถัวครับทอดมันไข่เค็มนุ่นดูนะใครชอบอะไร<ม>กินข้าวอิ่มก็เอาสักตื่นนัในพันนะ<า>เดี๋ยวลงงานต่อใช่ไหมแหมมีเปย์อย่างสวยเลยนี่พักผ่อนเสร็จเรียบร้อยก็ลงงานกันต่อใช่ไหมคุโดลงงานเออ,อเมาทำอะไรวันนี้ อโอเคอเกี่ยวข้าวโรงงานกันต่อหลังๆเริ่มเด็ดเอาแต่รวงข้าวแล้วครับเพราะว่ามันปนกับหญ้าเต็มไปหมดครับเกี่ยวไม่ไหวเด็กๆก็ยังทนอยู่นะครับดูบ่ายแล้วนะนี่พามาเรียนรู้วิธีชาวนาครับให้รู้จักว่าข้าวกว่าจะได้มาแต่และเม็ดแต่และหม้อแล้วยายเนาะ มันก็ไม่ได้ง่ายแล้วครับการทํานานี่ชาวนาก็มีความยากลําบากปัจจุบันปุ๋ยก็แพงยาก็แพงนะ้ยายค่าเก็บค่าเกี่ยวค่าหวานค่าไถสารพัดเนาะข้าวมันห่างครับเก็บเป็นช่อๆอย่างเงี้ยง่ายนี่แล้วก็มาลุ่มกันอยู่ตรงนี้ครับสุกเหลืองไปหมดแล้วเนี่ยจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาตรงนี้อีกสักหน่อยหมดก็จะพอกันแล้วครับนี่ อ๋อแล้วเนาะสาวนักนะ,ะค่ะแหมขอนวันแล้วครับอจะกลับบ้านกันแล้วทุกคนยังไม่เสร็จนะนี่ฝาจะได้เป็นข้าวสารมากินนี่ต้องอีกหลายขั้นตอนครับขั้นตอนที่เหนื่อยหน่อยมาอีกแล้วนะเปียวหลังจากที่เราเอาข้าวกลับมาบ้านกันเนี่ยเราจะเอามาตากให้แห้งก่อนนะเปียวประมาณสองแดดเนาะะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเอามาทำอะไรมายี ถ้าเป็นสมัยก่อนโบราณเนี่ยเขาจะมาตีลานกว้างแล้วก็ใช้วัวใช้ควายเหยียบใช่ไหมสมัยโบราณนะ้ำเปลยวหรือไม่เขาก็มาตีลานแล้วเอาคนน่ะฟาดก็ได้นะแต่ทีนี้นี่เราอุปกรณ์อะไรก็ไม่มีเนาะอาศัยว่าเอาใส่กระสอบกระสอบแล้วก็เราก็เอามือยีๆเอาใช่ไหมสรุปเราก็ได้เป็นข้าวเปลือกมาแล้วนะนี่น่าจะได้ราวๆสักสองกระสอบน้อยๆนยน่อยนะเนาะนะอ่ะแล้วตักข้าวเก็บครับ ก็เดี๋ยวข้าวชุดนี้เนี่ยเราเอาเข้าไปสีที่ลงสีแล้วเราได้ข้าวสารมาที่นี้เราก็จะมาทําเมนูข้าวครัวกันนะเปียวโอ้ยจบแล้วครับภารากิจของเราไ <c oughs> ก่จบแล้วนะเหลือข้าวครัวอย่างเดียวเนาะแต่เราก็ยังไม่ได้ไปเอาเข้าลงสีวันนี้หรอกเนาะมีหาเวลาพักสะหน่อยเนาะ <c oughs> ตั้งแต่ลงแขกกันมานี่จนต่อเนื่องมาหลายวันแล้วครับเนี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไปที่ช่วงเข้าครัวเลยแล้วกันนะเปียวค่ะหลังจากเราได้ข้าวใหม่มาแล้วนะเปียวเรามาหุงให้สุกเนาะจากนั้นเราลองทำข้าวต้มกันสักหม้อแนละ้วหม้อแรกนะเปียวนะค่ะข้าวต้มหมูเห็ดหอมใช่ไหมค่ะก็ตั้งข้าวให้เดือดนะแล้วก็เอาหมูบดเนี่ยไปตำกับสามเกลือพริกไทยกระเทียมลากผักชีใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็ตำรวมกับหมูบดแล้วก็เอามาใส่แบบนี้เนาะ นี่พอใส่หมูบดไปแล้วเนี่ยจากนั้นเปล่จะใส่อะไรครับเห็ดหอมค่ะอ่ะใส่เลยเห็ดหอมเอามาซอยชิ้นเล็กๆเ,เนาะค่ะอ้หน่ากินน่ากินแล้วหลังจากนั้นจะทำไงปรุงรสเอาเลยชูรสใส่ชูรสนะ ผงปรุงรสค่ะผงปรุงรสเนาะก่อนหน้านี้นี่เปรียวใส่เกลือไปหน่อยหน่อยแล้วใช่ไหมค่ะอ่าตัดเค็มด้วยเกลือไปแล้วครับแล้วก็เยอน้ำตาลหน่อยตาลนิดเดียวนะค่ะอ่าตามด้วยสีอิ่วขาวสีอิ่วขาวน้ำปลาใส่ยังน้ำปลานิดนึงนิดนึงพอละอ่า ชิมรสให้เรียบร้อยนะเปียวได้แล้วใช่ไหมแบบนี้จากนั้นใส่ต้นหอมผักชีอใส่เครื่องหอมนะครับใส่เยอะเนอะมันภูมิใจตรงที่ข้าวไปเกี่ยวมาเองเนี่ยนะเปียวเนาะโอ้ยน่ากินครับผมแบบ,แบบนี้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วค่ะข้าวต้มหมูเห็ดหอมครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกัน แถมไข่เค็มเหมือเปียวค่ะอ่ะลองดูดิยังไงจัดคำโตๆเลยเนาะใช่นี่ไข่เค็มหมูบดเห็ดหอมเอ้าช้าเพราะมันจะร้อนมากเลยเนี่ยหอมด้วยนะเนี่ยหอมพอใส่เห็ดหอมไปเนี่ยกินหอมมันจะกลมกล่อมเนาะค่ะมาเอาสู้ไหม ดูเสียงสดเดย<ม>ไปตากแดดตากลมมันก็จะหายเหนื่อยตรงเนี้ยเนาะภูะมิใจอ่ากว่าจะได้มาแล้วข้าวเนะาะค่ะโอ้ย <c oughs> กินน้ำลายตามเปียวอ,อร่อยไหมโอเคเดี๋ยวเรากินกันที่ฝ่าแล้วเปียวปิดคลิปที่ฝ่านแล้วตอนนี้นะ <c oughs> ค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีควัสดีครับบ๊ายบาย,บายบาย